สวัสดีค่ะทุกคนวันเสาร์ที่ 13 ค่ะ วันนี้มากับพี่หมวง สวัสดีค่ะพี่หมว
สวัสดีค่ะ
ง
มาลุยป่าง่อน
พี่หมวงพามาเก็บลิงงอน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูลิงงอนป่าพี่หมวงนะคะ วันนี้
เล็กมาตรงนี้
ว้าวเต็มเลย
ตรงนี้ นั่น
ว้าว โอเค ลุยเลยนะคะพี่หมวงจะได้ไม่เสียเวลา
จับ จับ
จัดเลย สวยมาก ว้าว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 
ลุยกันเลย ออเดอร์1ถัง
พี่หมวกมีออเดอร์เหรอคะ
มีจ้ะ ก็ ประมาณ1ถังเดี๋ยววันจันทร์คนที่สั่งเขาจะกลับมาวันจันทร์
ของมัทนาก็ออเดอร์ลุงไง <laughs> คุณลุงต้องการ2 ถัง
ใช่ไหมได้แน่นอนแถวเนี้ยเล็ก
โอ้ยพี่หมวกมันร่วงเต็มเลยอ่ะ
ทุเรียนเริ่มร่วงแล้วอ่ะเพราะว่าตรงนี้โดนแดดทั้งวันไง มันเลยสุกก่อนเพื่อน แต่อย่าให้มันต่ำกว่า3ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ค่าเหนื่อยไงถ้ามันต่ำเกิน อันนี้เหรอ
เนี่ย
อ๋อที่จับเป็นเหล็กหรือของพี่ที่จับเป็นพลาสติกแต่
เนาะมันต้องเป็นพลาสติก
ไอ้ตรงที่เป็นตัวช้อนเนี่ยเป็นเหล็ก ถ้าพลาสติกนี่เอาไม่อยู่
หัก
เพราะว่ามันต้องดึงแรงไง มันจะหัก
โอ้ย พี่สาวน้องที่ว่า <coughs> อยู่กับแม่ น่าจะเคยเล่าให้พี่หมวงฟังแล้วแหละที่ว่าแกมาเก็บบลูเบอร์รี่ขายเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อแกเคยมาใช่ไหม
เคยค่ะ
แล้วมาแล้วแกไม่ชอบหรือว่าไง
ตอนนี้อายุเยอะแล้วไงไม่ไหวแล้วไง
อ๋อเออเออเนาะ จ้ะ
เขาก็แบบ เขาก็ยังอยากมาเที่ยวนะ
ใช่ไหม
พี่หมวงน่าจะพาน้องชายมาสักปีนึงนะมาเที่ยว <laughs> มาเก็บแบบเก็บ
พี่น้องของพี่เนี่ยคงไม่ไหวเพราะว่า คือ มันไม่เคยมีใครทำงานหนักเหมือนพี่นะ
อืม
เออมีพี่คนเดียวแหละที่เคยทำงานหนักนะพี่คิดว่านะ
มาก็มาเที่ยวเนาะได้มาเที่ยวแหละไม่ได้มา
เออมาเที่ยวก็อยากมากันอยู่ แต่ว่ามันเหมือนกับบ้านพี่มันยังไม่ลงตัวทางนี้อะเราไม่มีห้องไม่มีห้อง ไม่มีห้องรับรองญาติพี่น้องรับรองแขกอะ เออ แล้วทีนี้แฟนพี่ก็ทำห้องมาห้องนึงแต่ว่าเขาก็ใช้เป็นออฟฟิศด้วย
อืม
ถ้าเอาญาติมาไม่รู้จะให้เขาไปนอนที่ไหนน่ะ
เหมือนกับเจ้าอายที่มาจากฝรั่งเศสอะค่ะเขาพักที่ไหนเนาะ
ไม่ใช่ว่าเขารถมาด้วยหรือ
ไม่ค่ะปีนี้เขามาพักบ้านอะค่ะเป็นสตูกันนะคะ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเขาจ่ายแพงไหมก็ไม่รู้
อืม
บางทีเขาทำคลิปเยอะค่ะไม่ได้ดูเขาทุกคลิปไง
อืมอืม
อุ้ยเขาทำคลิปเยอะมาก อุ้ยเด้งออกหมดเลยพี่หมวง
เราไม่เหมือนใช่ไหม
มันเด้งอะ
อ๋อ
มันมีเถาอะไรไม่รู้เนี่ย
เออน่ารำคาญมากเลยเขาเนี่ย
พอดึงมามันติดเถาไง
ถูกต้อง
ว่าปีบางทีเราก็ไม่อยากจะดึงต้นเขาขึ้นมา
อืม
มันติด
ใช่
พูดถึงว่า คนที่นี่โชคดีมากเลยเนาะ มีของฟรีให้กิน
จริงจริง
ตามป่าตามเขา ทั้งเห็ดทั้งแบร์
ใช่
หลายคนไม่ค่อยซาบซึ้งกับอะไรแบบนี้
อืมแล้วแบบของที่มีในธรรมชาติที่เก็บมันเยอะกว่าคนเก็บ มันก็เลยเหลือมาเยอะแยะเลย
แล้วบางคนนะเป็นคนสะบ้านเองนะ เราแบบไปเล่าให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเราต้องฉันขอบคุณมากเลยที่สวีเดนนะมีเห็ดให้ฉันเก็บมีของฟรีให้ฉันได้เก็บนะ อย่างเช่นพวกแบร์พวกเห็ดอะไรอย่างเงี้ย เราละซาบซึ้งนะแต่คน <laughs> เขาเฉยๆแถมแบบเห็ดอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเขาไม่กินเห็ดไง
เออ เขาเฉยๆฮะ เออใช่
เขาก็จะแบบ
เขาเห็นเป็นเรื่องธรรมดา สำหรับเราไม่ธรรมดา
โอ้ยมันคือแบบ ของฟรีที่แบบว่าหาที่ไหนได้อะ อย่างบ้านเราที่เมืองไทยอะน้องก็ไม่เคยได้เข้าป่าเพราะมันไม่มีป่าแถวนั้นไงเราไม่เคยได้รู้เลยว่ามีของฟรีฟรีในป่า
ใช่ แปลกมากเลยนะอยู่เมืองไทย พี่นี่ไม่รู้จักเห็ดสักตัวแต่มาที่นี่นี่คือเรา
อืม
อาจจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หรือเปล่าทำให้เรารู้จักเห็ดแบบหลายๆตัวน่ะก็ไม่แปลกใจเลยบางคนไม่กล้าเก็บเพราะว่าถ้าคนเราไม่รู้ก็กลัวจริงๆนะ
อืมใช่ ใช่ อย่างไอ้น้องมะลินี่เวลาที่แบบว่าเราเก็บเห็ดตัวใหม่ๆให้เขาเห็นหรือว่าบอกเขาอะไรเงี้ยโอ๊ยพี่เล็กระวังนะ กินไปตายนะอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยเราก็ต้องเรียนรู้ก่อนสิก่อนที่จะกินน่ะเราก็ต้องศึกษาก่อน
ใช่ไหมเออ
อย่าไปหากินนะพี่เล็กอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาก็ จะระวังใช่ไหมระวัง
ใช่
ระวังมากอะเรื่องเห็ด
แล้วเขาเองเขาก็ไม่ได้ นักกินเห็ดไง
อ๋อเขาไม่ใช่สายเก็บเห็ดเขาก็จะกลัวไว้ก่อนไง
เขาก็ ใช่เขา อย่างเห็ดขอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บอกเอ้ยมันกินได้เธอก็ต้องดูด้วยสิมันเป็นเห็ดขอนชนิดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริงก็เหมือนตอนกลับไทยอ่ะแม่พี่เอาเห็ดจากช่องแช่แข็ง มาให้พี่มาแกงให้พี่กิน บอกว่าญาติเนี่ยซื้อมาแพงมากจากทางภาคเหนือส่งมาให้ พี่ไม่กล้ากินเชื่อไหม
ใช่ไหมไม่กล้ากินเหมือนกัน
เพราะว่าพี่ไม่เห็นหน้าตาของเห็ดตัวนี้ก่อนที่มันจะสุก
ใช
พี่อ่ยากเห็นว่าสุกเออก่อนสุกเนี่ยหน้าตาเห็ดมันเป็นยังไงไง
ถ่ายบรรยากาศก่อน มีตู้จดหมายด้วยแถวนี้มีบ้านคนอยู่ข้างในนู่นนะ
เล็ก อือ จะครึ่งถังละถังเล็กใหญ่ใหญ่ กี่ลิตร
<laughs> ให้มึงมาแอบดูถังเรา
ลองทำถัง
lingonberry โอ้ย ที่ตักอันนี้มันเด้งอ่ะทุกคนต้องแบบคอยระวังอ่ะ ตักปุ๊บเด้งปั๊บ ดึงไม่ได้เลยดึงแล้วเด้ง ที่ตักพี่หมวงอะดี โอ้ยเด้งอีกแล้ว ตรงนี้มันเป็นอันนี้ค่ะเป็นเหล็กแล้วมันเจ็บนะ พี่หมวงบอกเคล็ดลับและต้องไปข้างทางอย่าเข้าไปลึก มันติดเถาอะไรเนี่ย จ๋า ร้อนเหรอคะ มีจ้าเต็มเลย อุ้ย เยอะมากทุกคน โอ้ย เป็นวันที่ตัก ลิงงอนสนุกมากเลยวันนี้ มันเยอะอ่ะ มันเยอะแบบตัก แล้วเพลิน ตักแล้วเพลินอีกสามตักก็น่าจะเต็มแล้วนะ
เดี๋ยวช่วยกันเอาของเล็กให้เต็มเพราะว่า
อ้าย คน อีกคนละตักก็ได้มั้ง
อีกคนละตักเดี๋ยวช่วยกัน สาวแป๊บเดียวของเล็กก็เต็มพอดี เราไปต่อ
ว้าว
ของหมวงเต็มละทีนี้เหลือของเล็ก
ว้าว
หมวงล้น
สวยมาก
ทีนี้เราก็จัดการของเล็กเนาะ
ล้น
เอาที่ไหนเล่ายังไม่เอาเลยแดงเต็มไปหมดเลย
เหรอน้องเก็บไม่หมดใช่ไหม
ขี้จุนี่หว่า เต็มเลยนี่
มันคือแบบว่าสงสารป่า
เออเนาะเพราะว่าเราลองคิดดูอะพลาสติกไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ใช้เวลา50 ปีกว่าจะละลายอะ
ใช่
เออ
เราบอกเอ้ยทำไมอ่ะ
คนแบบ
เอาขยะ
มันคนบางคนไม่มีจิตสำนึกไง
เอาขยะมาทิ้งในป่าเนี่ยนะแบบงงมาก สงสารป่าไม่พอสงสารคนที่เป็นเจ้าของป่าอีก
ใช่เพราะว่าเขาอุตส่าห์ไม่หวงป่าแล้วยังเอาข่ยะไปทิ้งในป่าเขาอีกเนาะ
ใช ก็ยังคิดว่าโอ้ตายแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของป่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงวะ
เห็นแล้วคงโกรธอ่ะ เอาคงโกรธนะจริงถ้าเป็นพี่พี่คงโกรธถ้าเป็นเจ้าของป่านะ
เนาะ
คงโกรธอยากจะปิดป่าไปเลยนะ
เนาะถ้าเกิดทำได้คงทำไปแล้ว
เออ แต่โชคดีนะที่นี่เขามีกฎ Allemansrätten อะ <laughs> แต่หลายๆที่เขาก็ทำด่านปิดนะคนขับรถเข้าไปไม่ได้ละ เดินเอา
ต้องเดินเอาเนาะ
เออในละแวกเนี้ยทำด่านปิดเยอะเลย คือเพราะว่า มันก็กันได้หน่อยนึงนะขับรถไปไม่ได้มันก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเอาของไปทิ้ง
เออใช่
บางทีนะโอ้โห เอาไป
บาง
ลาสตายังกลับเป็นทิปเป็นเลย
ใช่บางทีเอาเฟอร์นิเจอร์เก่าไปทิ้งยางรถเก่า
นั่นแหละโซฟา
เออ
เก้าอี้
อันนี้ลุงไปเข้างานกะอะไรเนี่ย
แต่เช้าค่ะแล้วก็เลิกสามทุ่มครึ่งสามทุ่มยี่สิบ
อ๋อ โอเค อืม แกก็ยังดูแลคนเดิมอยู่ปะ
คนเดิมจ้ะ
ดีนะแบบเนี้ยคือ
ดีมากๆใช่ดูกันจะไปจนตายกันไปข้างนึงเลย
ดูแลกันไปยาวๆอ่ะ <laughs> อาชีพเนี้ยมันดีตรงที่ว่าถ้าคนที่เราดูแลเขาอายุยืนนะ เราก็แบบคือแบบอยู่เป็นครอบครัวน่ะเหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเราไปเลยน่ะ
ใช่ รู้ใจกันจนเป็นเหมือนคนในครอบครัวไปเลยอ่ะ
จริงจริง เรื่องอันเยอะ พยายามกีดขวางการจราจร อ่ะก็มี โหดูดิ
ว้าว
โอ้ยเถาวัลย์ เยอะมากๆเถาวัลย์ อ่ะผักไม่โดนติดเถาวัลย์
พี่หมวงเราสนุกใหญ่เลย
อืม
มันมือใช่ไหม
ตักมันมือมากเลย
พี่หมวงลองเอาอันนี้ดิ แต่พี่หมวงอะตักไม่ได้เราเจ็บมือ
ตักตรงไหนเนี่ยหาตรงไหน หาตรงไหนดกๆดิ เออเออใช่ใช่มันเป็นเหล็กตรงเนี้ย
เจ็บมือ
มันเหลี่ยมอ่ะมันเป็นเหลี่ยมอ่ะ
ไปพอแล้ว ขอบคุณค่ะพี่หมวงช่วยน้องตักได้เต็มถังเลย
จ้า มา เดี๋ยวพี่จะดูตรงนี้นิดนึง
ยังตักได้อีกเหรอน่ะ
ดูนิดนึงนะ
ยังตักได้อีกเหรอน่ะ
ได้ได้ อยากรู้ว่ามีอีกไหมในที่สุดก็เต็ม
ในที่สุดก็เต็ม
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่กัน
นี่คือคลิป ลิงอนคลิปแรกของมัทนา ในช่วงเวลาหลากหลาย ไม่ใช่หลากหลายช่วงเวลาเนิ่นนานมาแล้วว้าว
ว้ายขยะ
เต็มไม่ใช่เต็มถังเลย
ขยะครึ่งหนึ่ง โอ้ล้นครับ
สุดยอดขอบคุณค่ะ คุณลุงดีใจเลย
ทีนี้ถ่ายรูปหมู
คุณลุงดีใจเลยพี่หมวง
เนาะ ลุงได้เบอร์รี่กินตลอดปี
เออ
เอง
สองถังพี่หมวงช่วยด้วย ขอบคุณพี่หมวงมากๆเลย
ทีนี้ก็ จ้าทีนี้ก็ไปลุยเห็ดต่อ
คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย